วันนี้พาพี่ๆมาชมรอกเปิดตัวใหม่นะครับ เป็นรอกจากค่าย Shimano นะครับใน รุ่น Curado สองร้อย เอ็ม นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับรอก Curado ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็น Curado เค สองร้อย ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับที่ขายกันอยู่นะครับตั้งแต่ปี สิบเจ็ด เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นรอกที่ใช้ดีมากในราคาตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ถึง ห้าพัน แต่นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงใหม่นะครับให้รอกนะครับมีการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับที่ ทำออกมานะครับที่ตี๋น้อยจะมา New Inbox ให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับสำหรับเจ้ารอก Curado สองร้อย เอ็ม นะครับ ก็ตอนนี้นะครับจะมีรอบ หกจุดสอง กับรอบ เจ็ดจุดสี่ นะครับที่เข้ามาซึ่งปกติเนี่ยจะมีรอบ แปดจุดห้า ด้วยนะครับก็เดี๋ยวสินค้าเนี่ยน่าจะทยอยเข้ามาวางขายให้กับพี่ๆน้องๆนะครับได้ซื้อหาไปใช้กันกับรอก Curado สองร้อย เอ็ม นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม มาดูกันนะครับว่าตัวรอกนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง น้ำหนักการใช้งานการดีไซน์นะครับเป็นยังไงมาแกะกล่อง Inbox นะครับ New Inbox ให้กับพี่ๆได้รับชมกันเลย ตอนนี้ตี๋น้อยแกะอยู่นะครับก็ลักษณะของกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้ใส่ตัวซับกันกระแทกมาให้แต่ว่าเวลาที่เราแพ็คของส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยเราจะใส่ bubble กันกระแทกให้นะครับ ก็จะมีสองบริษัทที่นำเข้ามาอีกเช่นเคยก็จะเป็นตัว Moccoli แล้วก็ Eastern นะครับแกะกล่องมาก็จะมีใบรับประกันแล้วก็มีไดอะแกรมนะครับมีไดอะแกรมมาให้ แล้วก็ตัวรอกแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับสำหรับเจ้ารอก Curado สองร้อย เอ็ม ปี สองพันยี่สิบสาม ดีไซน์สวยงามนะครับตัวนี้ นี่นะครับดีไซน์สวยงามมากสำหรับเจ้ารอก Curado สองร้อย เอ็ม โทนจะเป็นสี เขียวเทาแล้วก็ดำนะครับสีเขียวเนี่ยทึบๆหน่อยนะครับแล้วก็ จะมีสีดำที่ตัว เฟรมนี่นะครับการดีไซน์นะครับเรียกได้ว่า สวยงามมากๆนะครับออกแบบให้เข้ากับสรีระสรีระในการใช้งานนะครับสำหรับ Curado M สองร้อย นี่นะครับ body นะครับ ก็ดูไม่ได้ ใหญ่นะครับตัวนี้เหมือนจะเล็กลงจาก Curado เค สองร้อย นะครับรุ่นก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะครับนี่นะครับโทนสีสันจะเป็นลักษณะแบบนี้แขนหมุน นะครับก็จะอยู่ในช่วง เก้าสิบ มิลนะครับเป็นแขนอลูมิเนียม star นะครับก็ยังคง ดีไซน์นะครับที่สวยงามแล้วก็ออกแบบให้ รองรับกับสรีระของนิ้วในการที่จะปรับเบรกเข้า หรือว่าคลายออกนะครับ ตัว Star Drag นี่นะครับมีเสียงนี่นะครับ ตัว ปรับหน่วงคอน free spool นะครับ spin cap นี่นะครับ ก็ดีไซน์ออกแบบนะครับให้สวยงามมากยิ่งขึ้นฉลุลวดลายที่ตัว ฝา spin cap นะครับปรับหน่วงคอน free spool ให้ ดูสวยงามนะครับ นี่นะครับ spin cap ปรับหน่วงคอน free spool นะครับ นี่โทนสีสันสวยงามนะครับวัสดุนะครับ เป็น main frame นะครับตัวหลักเนี่ยเป็นฮากาเนะ body นะครับ แล้วก็ตัว side plate นะครับ ตามสเปคที่ดูเนี่ยเทคโนโลยีที่ใส่เสริมเข้ามาเนี่ยเหมือนจะมีส่วนผสมของ ซี ไอ โฟร์ ซึ่งทำให้ตัวรอกเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาลงนะครับสำหรับ ตัว side plate นะครับ ของตัวรอก Curado สองร้อย เอ็ม นะครับตัวนี้ ตัวเฟืองนะครับ Micron Module นะครับแล้วก็เป็นระบบ X-Shift นะครับมีระบบ Silent Tune มาด้วย เรียกได้ว่าใส่เข้ามาให้ครบครันนะครับสมกับเป็นรอกที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งในราคาตอนนี้เนี่ย ห้าพัน ต้นๆนะครับจับต้องได้ ตัวนี้ระบบภายในกลไกนะครับ เป็นแบบ เอส วี เอส นะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือหน่วงเม็ดลานะครับเป็นแบบสี่เม็ดนี่นะครับเป็นแบบสี่เม็ด ตัว spool นะครับ ตัว spool เปิดออกมาเนี่ยนะครับ จะมี เหมือนเป็น O-ring bearing นี่นะครับมีด้วยกันทั้งหมดสามจุด นะครับอยู่ตรงนี้นี่นะครับอยู่ตรงนี้ O-ring แล้วก็ด้านใน นะครับแล้วก็ฝั่ง ที่ อยู่ตรง เม็ดลา ตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับ ขนาดของ spool นะครับที่สามสิบห้ามิลลิเมตร นะครับสำหรับตัวขนาดของ spool Curado สองร้อย เอ็ม นะครับซึ่งมีความเล็กกว่าตัว Curado สองร้อย เค นะครับ แล้วก็น้ำหนักของ spool เนี่ยก็ เบาลง ตัว spool เนี่ยนะครับเป็น เอ็ม จี แอล นะครับตัวนี้ Magnum Light spool ในเวอร์ชั่นสามซึ่ง น้ำหนัก spool ที่เบานะครับ ทำให้การใช้งานเนี่ยครอบคลุมหลากหลายมากยิ่งขึ้นกับการตีเหยื่อ งานช่อนกระสูบชะโดกระพงนะครับเดินหนอน Texas rig นะครับก็สามารถ ตีออกไปทำระยะได้ดีอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับ การออกแบบดีไซน์ของ spool นะครับ ใน Curado สองร้อย เอ็ม ตัวนี้ นี่นะครับ น้ำหนักของ spool นะครับ อยู่ที่ สิบสี่ กรัมเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ สิบสี่ กรัมนะครับสำหรับ น้ำหนักของ spool ซึ่งถือว่าเบามากนะครับสำหรับ spool ที่ออกแบบมาให้นะครับสำหรับเจ้ารอก Curado สองร้อย เอ็ม นะครับ ตัว นะครับฝาข้างนะครับ side plate ก็ จะยึดติดกับตัว body หลักนะครับ ซึ่งทำให้เวลาที่เราเปิด ปรับเนี่ยนะครับบางทีเนี่ย รอกรุ่นอื่นๆนะครับที่ไม่ได้ติดยึดติดกับตัว frame เนี่ยอาจจะหลุดหายทำให้เราได้เห็นนะครับอยู่บ่อยๆนะครับว่า ถามหาเรื่องอะไหล่นะครับ side plate ด้านข้างนะครับอันนี้คือยึดติดมา กับตัว body เลยนะครับสำหรับ Curado สองร้อย เอ็ม ตัวนี้นะครับ ปรับภายในเรียบร้อยยังมีสามารถจูนภายนอกได้นะครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงหกเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการจูนภายนอกนะครับ ซึ่งทำให้เรา ตีเหยื่อที่หลากหลายนะครับ ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับแม่นยำนะครับตีได้อย่าง smooth มากยิ่งขึ้นสำหรับการปรับจูนภายนอกนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นรอกที่ น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า Curado สองร้อย เอ็ม ตัวนี้ พูดถึงสเปคกันสักนิดนึงนะครับสำหรับ Curado สองร้อย เอ็ม นะครับสเปคที่ให้มาที่ถืออยู่คือรอบ หกจุดสอง นะครับกำลังเบรก ห้า กิโลนะครับน้ำหนักตัวรอก สองร้อยสิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ ลูกปืน หกบวกหนึ่ง ball bearing แล้วก็อัตราการเก็บสายจะอยู่ที่ หกสิบแปด เซนติเมตรเมื่อ หมุนเก็บสายหนึ่งรอบ นะครับสำหรับในรหัส รอบ หกจุดสอง นะครับ สองร้อยหนึ่ง นี่นะครับ สองร้อยหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น ในรหัส เอช จี นะครับ ในรหัส เอช จี เนี่ยนะครับก็จะเป็นรอบ เจ็ดจุดสี่ นะครับในรหัส เอช จี เนี่ยจะเป็นรอบ เจ็ดจุดสี่ กำลังเบรกที่ หก กิโลนะครับน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับคือ สองร้อยสิบห้า กรัม เบรก หก กิโล ลูกปืน หกบวกหนึ่ง ball bearing นะครับแล้วก็อัตราการเก็บสายอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับเมื่อหมุนหนึ่งรอบนะครับก็ตอนนี้เนี่ยจะมีรอบ หกจุดสอง แล้วก็รอบ เจ็ดจุดสี่ ทีนี้หลายๆ ครั้งนะครับที่พูดถึงอัตราทดรอบ หกจุดสอง น้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบ บางครั้งเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นรอบ เจ็ดจุดสี่ ซะส่วนใหญ่ทั้งรอกตัวถูกแล้วก็รอกตัวแพงๆที่วางขายเนี่ยจะเป็นรอบ เจ็ดจุดสี่ ซะส่วนใหญ่ก็เลย มักจะมีคำถามอยู่บ่อยๆว่ารอบ หกจุดสอง เนี่ยเอาไว้ใช้งานอะไรตีอะไรได้บ้างนะครับคือต้องเสริมเป็นความรู้นิดนึงนะครับสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ๆรอบ หกจุดสอง เนี่ยสามารถตีได้ทั้งผิวน้ำใต้น้ำนะครับได้เป็นอย่างดีอัตราทดที่เรียกได้ว่าเป็นอัตราทดอเนกประสงค์ครอบคลุมที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยตีเหยื่อกระดี่ไวเบชั่นนะครับตีเหยื่อปาร์คนะครับ ได้เป็นอย่างดีเพราะรอบ หกจุดสอง อัตราทดที่ต่ำลงมากว่ารอบ เจ็ดจุดสี่ เนี่ยทำให้การกินเฟืองการขบเฟืองการหมุนกับเหยื่อที่ มีลิ้นหรือว่าเป็นกระดี่ไวเบชั่นที่มีน้ำหนักเนี่ยนะครับทำให้การหมุน smooth มากกว่ารอบ เจ็ดจุดสี่ นะครับ น้องๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบแล้วก็การ ขบการทำงานจะ smooth กว่ารอบ เจ็ดจุดสี่ เฟืองจะทำงานได้นะครับได้ดีกว่าทำให้อย่างที่เรารู้จักกันนะครับเรื่องของการที่เฟืองขึ้นมือนะครับเฟืองทำงานหนักเพราะว่าบางครั้งเราเอารอบเจ็ดไปตีเหยื่อหนักๆใต้น้ำนะครับปั่นนะครับทำให้เฟืองขึ้นมือเร็วนะครับ ตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีรอบ หกจุดสอง ที่ทำออกมานะครับรอบห้าเนี่ยจะหายากหน่อยนะครับก็จะมีรอบ หกจุดสอง ที่ออกมาให้กับพี่ๆได้ใช้งานปั่นพวกเหยื่อหนักๆใต้น้ำนะครับได้ซื้อหาไปใช้กันรวมทั้งซีรีส์นี้ของ Curado สองร้อย เอ็ม ที่มีรอบ หกจุดสอง รอบ เจ็ดจุดสี่ แล้วก็รอบ แปดจุดห้า นะครับได้ทำออกมาให้ซื้อหาไปใช้กันวันนี้ก็เอามารีวิวแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันสำหรับเจ้ารอก Curado สองร้อย เอ็ม นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับในราคา ห้าพัน ต้นๆนะครับพี่ๆน้องๆที่สนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับสำหรับ รอกตกปลานะครับอุปกรณ์ตกปลาทุกชนิดเลยวันนี้ประมาณนี้นะครับกับ Curado สองร้อย เอ็ม ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ